จับเงินในอากาศด้วย AI กับการสร้างรายได้ออนไลน์ ด้วยนวัตกรรมกระเป๋า Smart Wallet ที่มีมามากกว่า 14 ปี ช่วยเหลือคนไทยปลดหนี้สิน สร้างความมั่นคง และเกษียณในระยะยาว ด้วยรายได้แบบ Passive Income เป็นธุรกิจจับเงินในอากาศที่ทุกคนสามารถทำได้ ไม่ว่าคุณจะอาชีพอะไร อายุเท่าไหร่ การศึกษาอะไร เพียงคุณมีโทรศัพท์มือถือ โหลดแอปพลิเคชัน เพื่อเรียนรู้วิธีการเชื่อมกระเป๋า และศึกษาประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากแอปพลิเคชันนี้ที่เป็นสินทรัพย์ มีมูลค่าทางกฎหมาย สามารถเรียนรู้ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายที่สถาบันพัฒนาและบริหารทุนมนุษย์แบบบูรณาการ พระราม 3 นนทรี 14 แยก 11 กรุงเทพมหานคร นอกจากนี้เรายังมีห้องเรียนออนไลน์ที่คุณสามารถเรียนรู้ได้ทุกวันเพื่อชีวิตที่ดีของคุณต่อไปในอนาคต หมดหนี้สิน สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต วางแผนเพื่อการเกษียณระยะยาว หากท่านสนใจ โปรดติดต่อกับบุคคลที่เชิญท่านมา เพื่อเริ่มต้นเรียนรู้การติดตั้งกระเป๋า Smart Wallet และสร้างรายได้ได้ทันที